สวัสดีครับมาพบกับช่อง CHATREE มะปรางหวานนะครับ วันนี้เราก็จะมาวาด mario นะครับเป็นการสเก็ตแบบเร็วๆเลยนะฮะ เราจะไม่ใช้ดินสอนะครับวันนี้เราจะใช้หมึกซึมสเก็ตล้วนๆนะครับเรามาดูแบบร่างกันก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรกก็ ใช้โครงร่างเส้นบางๆนะครับ ร่างไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องลบเส้นนะครับเพราะงานที่ผมวาดเนี่ยไม่จำเป็นที่แบบ ผมชอบแบบมีเส้น อยู่ในงานด้วยเหมือนงานที่ไม่ค่อยเสร็จนะ ผมว่ามันเป็นงานที่มีเสน่ห์นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ค่อยเก็บรายละเอียด นะครับ เริ่มหา เส้นที่มันดูเข้มขึ้นมีอ่อนบ้างเข้มบ้างนะครับ ไอ้ตรงแสงเงาเนี่ยเราก็จะใช้เส้นเป็นเส้นปะนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้สีไม้ครับอันนี้สีไม้ ที่เอามานี่คือ ไอตัวที่เป็น สีที่เป็นพื้นเมจิกนะครับมันผมหมด นะครับผมก็เลยเอาสีไม้จำเป็นครับ มาใช้ก็ใช้ได้ครับ แต่ก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่